I'm a motherfucking legend, it's so great. For my city, I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me
เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับพวกผมนะครับ MasTerGolf วันนี้ในเกมเอ่อ Agar หรือว่า Agar นะฮะ .io นะฮะตามที่เอ่อเขาเรียกกันละกันนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรดี <laughs> ก็อยู่ในเกมเอ่ออันนี้แหละนะเราจะเริ่มเล่นกันมา Agar dot io ตั้งชื่อเลยครับ เราเป็นคนไทยฮะต้องตั้งชื่อภาษาไทยเอ่อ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 เฮียชื่ออะไรดีวะ นี่ดีกว่า อย่าแดกกูนะฮะ โอเค โอเค เราจะไปสุ่มเกิดที่ East Asia นะฮะ เอเชียตะวันออก โอเค เยอะเลยแค่เอเชียตะวันออก Let's go ไป โอ้โห เป็นครั้งแรกนะฮะ เยอะจัง มันเยอะจริงๆ อย่านะ เราเพิ่งเกิด อย่า เราเพิ่งเกิด เชื่อเราสิ อย่านะมึง ปึ๊บไปแล้วกู อย่านะ สัตว์ตกใจ เฮ้ย โทษโทษโทษ เราจะไม่พูดคำหยาบนะครับสำหรับคลิปนี้ มาดูกันว่าทำได้ป่ะเอ้ยเงี้ยจะตัดเอ้ย งับ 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 เฮ้ยหลบหมดเลยกูเชี่ยสงสัยอ๋อซับ ที เอช อึดไอสัตว์เรียบร้อยแม่งแดกเลย โอ้ อย่านะมึงเนี่ยอี อ้าวชิหายแล้วกูไปแล้วเออ โอ้โห อืม แม่คนไทยด้วยกันไปแล้ว บอกไม่พูดคำหยาบก็พูดจนได้ มันห้ามยากครับขอโทษครับ Hey bitch ไม่ใช่ bitch no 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 อินโดนีเซียอย่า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 กูจำมึงได้ เย้ไปไป let's go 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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห no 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 โอ้ เออช่วงนี้เออหาเลี้ยงชีพตัวเองไปก่อนแล้วกันนะครับ หาเลี้ยงชีพหาเลี้ยงชีพนั่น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 มาดิมาดิแดกอ่ะเอาดิ มามามาหืมไต้หวันไต้หวันอย่านะ อย่านะไต้หวันอย่านะไม่เอานะอู้อู้หน้าหมาอู้ เสียงหลงแล้วกู <laughs> โอเคไป อ่ะโอ้โหกูก็หนีเหมือนกันครับไม่ต้องห่วง เล็ง เล็ง ขึ้นลำกระบอกยังไง หืมกูเดินช้าจริงจริง หืมยังไงยังตัวเล็กอยู่อือหืออือหือ แหม่นึกว่าสุดแมปละไปต่อ สัตว์ว่าวจนได้กู no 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 อย่านะอย่านะอีเฮ้ยกูไม่เอามึงก็ได้ รวมอะอยากจะรวมแล้วอะ รวมไงอะ รวมไม่เป็นอะ อุ้ย มาไงวะ อยากรวมแล้วอะรวมไงวะรวมไม่เป็นอะ นี่จริงๆนะเนี่ย โอ้ my god แม่งเนี่ยกูมาแล้วอ่ะ สงสัยชื่อแม่งไม่เป็นมงคลครับ ตามคนอื่นเลยฮะชื่อไม่เป็นมงคล มา เราตั้งชื่อแบบมงคลครับ อ่ะไอ้เฮียลืมเป็นภาษา อ่ะ นี่เลย โอเคมา การต่อ ครับอย่านะอย่านะกูเพิ่งเกิด อู้ no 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 อันนั้น no no อันนั้น no no อย่างงี้ไม่ดี เออก็คือสำหรับคลิปนี้นะฮะ เดียวกากของเรานะฮะกับ My Little Cream โอ้ no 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 แป๊บนึงขอพูดก่อนสินะฮะเดียวกากของเราเออมีธุระอะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับอู้ no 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 อ่ะ นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะ นะฮะสำหรับเอ่อคุณดิวกากเขามีธุระอะไรของเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้เขา เนี่ย เอา เอาในโทรศัพท์แทนไม่รู้ของเขาครับโอเคครับ มาต่อดีกว่า ต้องแดกกูครับ ชื่อสุดมงคลโอเค โอเคมาเออลืมพูดถึง My Little เลย นะฮะส่วน My Little ครับเขาเอออู้เป็นวงโยนะครับอยู่ที่โรงเรียน โอ้ เขาเขาค่ายนะครับเรียนอยู่มสองชั้นเดียวกับผมนะครับ โอ้โห ดงเอ่อดงดงดงอะไรวะ ดงเออเท้านะฮะดงเท้า นะเขาเป็นวงโย อยู่ที่โรงเรียนของผมนั่นเองเรียนชั้นเดียวกันนั่นนั่นนั่นยาวนะมึง นะครับก็ไปเข้าค่ายก็เลยไม่ว่างนะฮะกลับตอนเออ ไม่รู้ไม่บอก เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ซับไทยนี่มา งับอะ โอ้ โอเคมาย้ายเซิร์ฟแม่งเลย นี่เลย อเมริกาเหนือ ไปเลยไปอเมริกาเหนือโอเค ดูดิจะมีคนใจดีไหม มันก็ตุกตุกตุกมันตกตุกนิดหน่อยนะเนี่ย เขาไปไหนกันหมดอ่ะเฮ้ย ดีครับดีครับฟาร์มครับฟาร์มอย่างนี้ต้องฟาร์ม เฮ้ยมาแล้วโอ้โหมามาแล้วมาแล้วเริ่มมากันละ เอออือหือ โอเคฮะอย่าไปยุ่งกับใครครับ ช่วงนี้เออเรายังไม่เกิดฮะต้องฟาร์ม ฟาร์มไปก็แพ้ปัดโธ่ <laughs> อ่าเออ ใช่ ผมขอบอกอยู่อย่างนะครับสำหรับ เอ่อ อะไรวะเกมอื่นเดี๋ยวมีแน่ครับ ผมเอ่อกับดิวกากนะฮะดิวกาก กำลังเก็บตังค์ซื้อเกมเกมหนึ่งอยู่ฮะจะไม่บอกนะฮะ ไว้เซอร์ไพรส์นะฮะวันอังคารได้ครับเก็บตังค์อยู่ เราต้องเอาไว้หาที่สุดครับ เพราะตาม channel ของผมนะฮะ เน้นหา no เน้นสาระ โอ้ shit โอ้ no penguin oh my god โอ้ no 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 ไม่เอานะไม่เอานะไอ้เขียวนะไม่เอานะ นะไม่เอานะอย่านะ ทำไมเซิร์ฟนี้ไม่มีคนไทยเลยวะ โอ้ โดดเดียวเดียวได้ ไม่ร้องต่อ นะถ้าถามว่าทำไมไม่อัดฮอนไม่อัดฮอน เขาบอกว่าขี้เกียจเล่นฮะเล่นไปมันก็แพ้ อยากอัดตาที่ชนะมาให้ดูมั่งจังจริงๆนะครับ แต่คงไม่มีวาสนา มันต้องเอาเอาแพ้อย่างเดียวเอา อย่านะอย่านะ มันแพ้อย่างเดียวเลยจริงๆอ่ะเลยไม่อยากอัดแล้วอ่ะ เดี๋ยวก็อัดมาเองละถ้าไอ้ดิวกากมันว่าง โอ้ เฮ้ย พูดหลายคำละ นี่แม่งเลย ขี้เกียจพูดว่าไปอเมริกาใต้มั่ง ทัวร์เซิร์ฟดีกว่า เดี๋ยวนะไอ้ที่หนึ่งชื่อคุณคุณ ไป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  ไป ไปเราเน้นฟาร์มครับไม่เน้นกิน ไป Let's go let's go let's go let's go โอเคมันไปเลย ไปไป let's go let's go ไปอ่ะเอาโอ้ยตกใจหมดเลย no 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 เอานะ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  ไม่เอานะ อู้นั่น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 กลับไปกู อยากกินจริง กินใครคนจบคลิปเลย มาเป็นคลิปสั้นๆก็พอละ อุ๊ย ชิหายแล้ว รวมตัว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 หนูน้อยรวมตัวเร็วเร็วรวมดิรวมดิ เพิ่งรู้เนี่ย โอ้บอกแล้วเล่นทำเลยโอ้ my god อย่าอย่าอย่า โอ้แม่งมากูเต็มเลย ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะมันหาเต็มเลยอ่ะโอ้ยไอ้โลกไอ้เอิร์ธอย่านะไม่เอา เหนื่อยเหนื่อยรวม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 อย่างนั้นแหละอ่ะ มาดิมาดิใครเรียกกูกูนั่นแหละให้ชื่อกูด่าแทน โอเคครับไปวู้นี่มันดงฟาร์มนี่หว่า ดงฟาร์ม ดงฟาร์มถ่ายให้หมดเลย โอ้เย่ J J O J เย่เฮ อย่านะ เดี๋ยวเกณฑ์สักหลัก พอทำเสียงธรรมดาแล้วทำเสียงธรรมดา อย่าไปสู้ครับ เราต้องเกิดให้ได้ครับต้องติดหนึ่งในสิบแล้ววะ เชื่อสิ เชื่อเราสิ เราต้องติดหนึ่งในสิบ เดิน เดิน เดินไปสิ ไม่อยากจะเชื่อนะฮะไอเกมไออาก้านี่มันแบบมันยอดนิยมได้ไงวะ มันเป็นแค่ไอจุดๆๆอย่างเงี้ย คล้ายๆแบบปลาเล็กกินปลาใหญ่เออใช่ งงมาก ฮิตได้ยังไงวะ ก็เออก็แล้วแต่ ฮิตก็ฮิตครับ มันไม่ได้ว่าอะไรวู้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 เหลือง เหลืองไอ้เลยเหมือนขี้เลย แดกขี้แม่งเลย แดกขี้ดิ ไม่หายเขียวๆหรอกสัตว์เลย ไม่เอาให้กูแดกทีเถอะนี่แหละ ไม่ แดกแล้วก็ได้ โอ้เย่ เอาสุดแมปเฉยเลย ไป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  let's go Pac-Man Pac-Man อะไร เฮ้ยแดกกูได้เหรอ อะไรครับอะไรของคุณครับ เออเออเออ เออเอลิเจนอะไรของคุณครับ รวมรวมรวมสิ รวมสิ รวม รวมรวมยังไงวะอยากจะรู้จริงๆเอาไม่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 มันมันเศษส่วนเกิน โอเคเก็บ no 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 เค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 ไอเฟสอย่าขึ้นมาเฟสอุ้ยเฟสให้เราเหรอโอเคเฟส มาเฟสมากินกัน เฟสมากินกัน ไม่กินก็ได้ <laughs> ไปเร็วเราต้องหนีแล้วเชื่อเราสิ ไอเอไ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 อ ไอ เอ เอส ดี เอฟ อย่านะ มันจะต้อนให้เราจนมุมครับจนมุม มาดิ มาดิ ไม่เอาก็ได้ ดูมันตามกู กูไปแล้ว เอาไปเลยส่วนนั้นอ่ะเอาไปเลย มันต้องพุ่งมาแน่เลยมันจะเก็บรวบสอง นั่นไงอ่ะ หนี ต้องหนีแล้วมันใหญ่กว่า ตอนนี้กลัวจัดเลย โธ่ หนึ่งในสิบกูคงยากแล้ว ไป ไปอุ้ยไอ้เฟสเฟสไอ้เฟสอันดับหนึ่งนี่ว่ะโอ้โห เอาดิเอาดิเออรวมกันละ ไป ไป ออสเตรเลีย อย่านะ อุ้ย Holy shit shit oh my god ไม่อ้าว พอจบคลิปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย